สวัสดีค่ะน้องๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสรุปสูตรปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ ก่อนจะมาสรุปสูตรนะคะ เรามาดูกันก่อนว่า ในปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ มีตัวแปรอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวแปรที่ 1 นะคะ n เล็กหมายถึงจำนวนโมลนะคะ V หมายถึงปริมาตร ปริมาตรจะมีหน่วยเป็นลิตร หรือเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้นะคะ โดย 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับ 1 ลิตร หรือ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตรนั่นเองค่ะ D เป็นความหนาแน่น จะมีหน่วยเป็นกรัมต่อลิตรนะคะ ตัว G หมายถึงจำนวนมวลนะคะ จะมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ M หมายถึงมวลโมเลกุล V ที่ STP หมายถึงปริมาตรที่สภาวะมาตรฐานนะคะ N ใหญ่หมายถึงจำนวนโมเลกุลจำนวนอนุภาคนะคะ ส่วนตัว C หมายถึงความเข้มข้นนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมนะคะ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 หมายถึงเลขอโวกาโดรนะคะ และ 1 โมลของสารทุกชนิดที่ STP จะมีปริมาตรเท่ากับ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ เมื่อทราบตัวแปรกันแล้วนะคะ มาดูสูตรกันเลยค่ะ n เล็กเท่ากับ G ส่วน M เท่ากับ CV ส่วนด้วย 1,000 เท่ากับ VD หารด้วย M เท่ากับ V ที่ STP หารด้วย 22.4 เท่ากับ N ใหญ่หารด้วย 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นะคะ และนี่ก็เป็นสูตรของปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ และติดตามวิดีโอในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ